Say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen, love me. Oh, 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room. Just say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen, love me. Oh, 알잖아 attitude.
เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องรถคันใหม่พร้อมๆกันเลยครับ วันนี้คุณคิจะมารีวิวรถแบตเตอรี่ Harley Davidson กันครับ ว้าวกินละ
ตัวใหญ่
อ่ะช่วยกันเร็วช่วยกัน อึบอึบอึบ หนักไหม เข้ามาเลยค่ะ
เนี่ย
พี่เรียนถอยครับ
ป้าป้าไม่ได้ดูรูเดอะขันเตอร์
ว้าวอันนี้นะคะเป็นอะไรนะ อะไรอยู่ข้างในนะลุ้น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  อ่ะเปิดแล้วพร้อมกันแล้วคิระคิริน ว้าวเจอแต่กล่อง
นี่คือรีโมทคอนโทรล
โนเขาขับเองว้าวอันนี้นะคะเป็นมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ของเด็กนะคะราคารวมส่ง ประมาณ 3,000 นี่เขามีมอกด้วยนะเดี๋ยวเราจะไปประกอบกันนะคะนี้ต้องมาประกอบเองนะคะ โอเค ว้าวสีขาวสวยอ่ะช่วยกันหยิบเลยค่ะ อ่ะช่วยกันขนอุปกรณ์ลงมาหน่อยเร็วให้ป๊าป๊าช่วยประกอบนะ
เฮ้ยแล้วก็มีชมพู
เอาอันเล็กๆให้น้องลูก อันนี้หนักอันนี้หนักเกินไปอ่ะคิรินครับคิรินเอาอันเล็กๆหน่อยนี่ครับ โอเควางนะ ว้าวมีล้อสามอันเท่มากเลย โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะคะดูเหมือนหุยนี่อันนี้นะคะก็จะเป็นเบาะที่เราเลือกรุ่นนี้เพราะว่าเขาเป็นฮาร์เลย์นะปกติเราจะไม่เห็นรุ่นนี้จะเป็นพวกเวสป้าแล้วก็มอไซค์การ์ตูนนะคะพวกแบบมิกกี้เมาส์โดเรมอน
แต่เราต้องใส่ล้อด้วย
ใช่ แล้วก็ที่เห็นนะก็จะมีพวกแบบเป็น chopper นะบิ๊กไบค์จะไม่ค่อยเจอรุ่นนี้นะคะ
ชาร์จแบต
เห็นแบบตรงนี้เขาจะค่อนข้างแคบและเล็กนะคะแล้วก็พวกรถแบตเตอรี่ก็เหมือนกันนะจะเห็นว่าตรงนี้ จะนั่งได้ประมาณ1คนนะคะก็เลยลองสั่งรุ่นนี้มาเพราะว่าเขาจะมีความกว้างนะคะแล้วก็ยาวนะก็เหมือนกับว่านั่งคนละเบาะคนหน้าคนนึงข้างหลังคนนึงแล้วเขาก็จะมีกล่องใส่ของเล่นให้เราข้างหลังด้วยเวลาเราแบบจะพกของเล่น ที่สำคัญรุ่นนี้มีบลูทูธด้วยคิระเราสามารถเปิดเพลงการ์ตูนเพลงเพราะที่เราชอบ จากโทรศัพท์ที่เราเดินอยู่ใกล้ๆกับรถเราก็เปิดเพลงเข้าไปได้เลย ไม่ต้องใช้สาย
มีอันนี้ด้วย
ใช่ เพราะว่าถ้าเป็นสายมันจะลำบากเวลา เอามือถือวางมือถือมันก็จะหล่นลงไป เป็นบลูทูธหายากมากๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะประกอบไปเรื่อยๆ
เย้
อันนี้เขาก็จะมีคู่มือให้ด้วยนะคะ ทุกคนเป็นรูปภาพแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ
ค่ะก็ อันนี้นะเขาจะ1ชิ้นต่อ1ออเดอร์นะคะ เพราะสินค้าใหญ่และหนักนะ ก็จะมีสีแดง สีดำ สีน้ำเงิน สีขาว ซึ่งเราเลือกสีขาวมานะคะ แล้วก็เขาบอกว่ามันจะรับน้ำหนักของเด็กได้ประมาณ 40-45 กิโลกรัมนะคะ ก็ประมาณ 2 คนได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตอนประกอบเสร็จนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นหน้าตาตอนประกอบแล้วกัน ใช่ไหนจะมีกล่องของเล่นด้วยไหนต้องเป็นอันนี้แน่ๆเลย ใช่เลยนี่มีกล่องของเล่นด้วย ว้าวว้าว
ไม่ใช่ของเล่นคือทากู
เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาใส่ลงข้างหลังเนี่ยแล้วเราก็จะเอาของเล่นไปเที่ยวได้
อันนี้ก็คือห้างหลัง
อันนี้เป็นทะเบียนนะคะ
อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูข้างในนะคะ ก็จะมีกุญแจรถให้ด้วยนะ แล้วก็ จะมีปุ่มลำโพง ปุ่มเล่นเพลงนะคะ อุ้ยเขามีปุ่ม power ให้ดูได้ว่าแบตเตอรี่ low หรือว่า high นะคะ แล้วก็มี music เปิดบลูทูธได้ด้วยนะคะ เสียบ USB ได้ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ อันนี้แฮนด์นี้บิดได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองบิดให้ดูนะ นี่นะคะเพิ่งจะประกอบเสร็จหมาดๆนะคะ แล้วก็ที่ชาร์จจะไม่ได้อยู่ตรงนี้เหมือนรถบางรุ่นนะคะ มันจะแอบอยู่ข้างๆ ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็เขาแนะนำว่าให้ชาร์จไว้8 ชั่วโมงนะคะ ก็วิธีเช็คไฟก็ดูจาก
Say Lalisa love me, Lalisa love me. Call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room. Just say Lalisa love me, Lalisa love me. Call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh, 알잖아 attitude.
วันนี้เรามาโชว์นี่นะคะ ก็เป็นมอเตอร์ไซค์คันใหม่ของเด็กๆนะฮาร์เลย์ดาวิสันนะคะ วันนี้คีราก็จะมาสาธิตการใช้งานด้วยการสตาร์ทอันนี้เขาจำลองมาจากของจริงเลยนะอาคีราไหนสตาร์ทโชว์หน่อยครับเป็นกุญแจนะครับบึ้นหู เสียงเท่มากอันนี้นะคะเป็นไฟหน้านะคะแล้วก็มีไฟท้ายมีกล่องใส่ของเล่นนะคะเดี๋ยวจะให้คีระนะมาโชว์ฟังก์ชันด้านหน้านะไหนลองเปิด music ให้ฟังหน่อยค่ะ โอ้นี่ เปลี่ยน นี่นะคะก็เป็นเพลงนะคะ อันนี้เป็นบีบแตรนะคะแล้วก็จะมีสาย USB สายไมโครโฟนด้วยนะคะก็อันนี้เขาก็จะมี power ให้ดูนะว่าแบตเตอรี่เป็น low หรือเป็น high แล้วก็ที่สำคัญรุ่นนี้มีบลูทูธนะคะซึ่งปกติรถแบตเตอรี่มันจะเป็นสาย USB จะไม่สะดวกนะเพราะว่าพ่อแม่ก็จะไม่สะดวกเอามือถือมาวางให้ลูกนะคะเป็นบลูทูธนี่คือสะดวกมากๆเวลาเดินกับลูกเราก็เปิดเพลงไปด้วยนะคะเดี๋ยวจะสาธิตบลูทูธให้ดูนะคะคิระลองเปิดนะคะกดอันนี้ลูก เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะนี่นะคะเป็นเพลงใหม่ล่าสุดนะคะเปิดจาก iPad Bluetooth ใช้ Bluetooth นะคะ ขี่เลยลูก อันนี้เป็นลำโพงจากรถที่ใช้บลูทูธนะคะ ทำอะไรค่ะ มี detail สวยงามนะอันนี้เป็นตัวแบบตกแต่งของเขานะคะแล้วก็มีกระจกนะมีที่เหยียบสำหรับคนข้างหน้าแล้วก็คนข้างหลังเขาก็จะมีที่เหยียบนะคะมีป้ายทะเบียนด้วยนะทุกคนมีล้อทั้งหมด3ล้อนะคะแล้วก็ป้ายทะเบียนรถก็เป็น
ขับรถ ทำไมมีรอย
999
ทำไมมีรอยเยอะจัง
ไม่รู้ลูกอันนี้ก็ไว้ใส่ของเล่นนะคะ
มีไว้ใส่ของ
เราก็จะต้องทำการเช็คไฟท้ายไฟหน้าให้ครบนะคะเช็คเสียงเช็คลำโพงบลูทูธนะก่อนที่เราจะใช้นะเผื่อว่ามันจะเป็นรถที่มีปัญหาหรืออาจจะต้องเคลมนะคะอันนี้เราเช็คทุกฟังก์ชันแล้วโอเคนะคะอันนี้ก็จะเป็นเดินหน้าถอยหลังนะคะแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นเบรกนะคะเพราะว่าตรงแฮนด์เนี้ยเขาจะใช้บิดจริงนะคะเหมือนขับจริงเลยนะก็พอบิดแฮนด์มันก็จะไปเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ใช้สวิตช์เป็นตัวบังคับนะคะ โอเคเดี๋ยวจะให้คีระลองขับให้ดูคีระขับเลยครับนี่นะคะก็จะต้องบิดแบบนี้นะโอเคไปข้างหน้าค่ะ
เมื่อกี้ตอนที่ตรงนั้นหน้าบ้านก็ทำข่าวแบบนี้ใช่ไหม
อ่ะถอยหลังหน่อยค่ะถอยหลัง อ่ะไปแล้วก็บิดเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เป็นเพลงจากรถคันนี้นะคะ โอเคมาเลยค่ะ One two three go บิดบิดค่ะแล้วก็คันนี้อย่างที่บอกจะใช้คันเร่งเป็นการบิดนะคะเด็ก3ขวบก็ขับเองได้นะคะไหนไหนให้เด็กโชว์คันหน่อยครับวุ้นวุ้น โอ้ก้มก้ม ถอยหลังหน่อยค่ะถอยหลังหน่อยค่ะ อันนี้จะให้ดูไฟตอนมืดนะคะ ถอยหลังเลยค่ะ อันนี้เพลงจากลำโพงบลูทูธนะคะ แล้วก็ไฟตอนมืดๆนะคะ อันนี้ไฟท้ายนะคะ แล้วก็ไฟหน้านะคะมาเลยครับ มาเลยครับช้อนแกงครับ มาเลย น้องมีเด็กซ้อนนะคะเด็กซ้อนไปเลยค่ะถอยหลังเลยค่ะ บ๊ายบาย ค่ะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายคิระ